สวัสดีครับ แฟนรักมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ มื้อนี้ผมก็สิมาเว้าเรื่องประเด็นร้อน ประเด็นฮิตนะครับ ที่เป็นกระแสในวงการหมอลำขณะนี้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับสัญญาหมอลำนะครับ นักร้องหมอลำนะครับ ศิลปินที่ฉีกสัญญา หรือศิลปินที่มีสัญญากับต้นสังกัดเดิมนะครับ ในภาคีเครือข่ายหมอลำเรื่องต่อกลอนภาคอีสานนะครับ กะมันมีกระแสอันอุปโลกน์ขึ้นมา กระแสหนึ่ง จักสิจริงหรือเท็จ อันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริง ก็ฟังกันไปกับศิลปินคนคนหนึ่งที่คือจั่งกระแสสิดรอปไป ก็เลยมีการสร้างกระแสนี้ขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าทีมที่สร้างกระแสเขาก็สามารถมีไอดอล มีหัวคิดที่จะคิดให้มันเป็นกระแสได้ตลอดเวลา นี่ก็ต้องยอมรับจริงว่าเก่งอีหลีนะครับ ผมก็สิมาเว้าในส่วนภาพรวมนะครับ ว่าการที่ศิลปินสิไปขึ้นฮ้านใดนี่นะ โดยที่ศิลปินนั้นยังมีสัญญากับวงวงเดิมนะครับ กับวงวงเดิมนะครับ ภาคีเขาได้เฮ็ด MOU ไว้ว่านะครับ ศิลปินที่จะมาสังกัดกับวงใหม่นะครับ เขาได้ตกลงกันไว้ คือจั่งบอส คือยังขออนุญาตเอ่ยนะครับ บอสหนุ่มโจ้เคยเว้าไว้ว่า ศิลปินที่ติดสัญญาอยู่ เพิ่นสิบ่รับนะครับ วงใดเพิ่นก็บอกว่าบ่รับนะครับ แม้นสิอยากได้ปานใดก็ต้องรอทางวงเก่าอนุญาตก่อน หรือฉีกวงเก่าฉีกสัญญาเดิมก่อนให้หมดก่อนนะครับ จั่งสิสามารถไปขึ้นวงอื่นได้นะครับ วงใหม่ได้นะครับ อันนี้เป็นที่แน่ชัดนะครับว่า MOU ของภาคีเครือข่ายนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดกันไว้เพื่อเป็นมติเอกฉันท์นะครับ ร่วมกันว่าศิลปินต้องบ่ติดสัญญาหยังกับวงเก่า บ่ว่าคุณสิโตนฮ้านลงมาหรือเปล่า หรือว่าคุณสิบ่อยากไปกับวงเก่า แต่คุณต้องบริสุทธิ์ผุดผ่องนะครับ อันนี้ต้องเป็นไปตาม MOU นะครับ พี่น้องนะครับ เปิดความรู้ เปิดแนวคิด ฟังความรู้ ฟังความจริง สิ่งที่มันเป็นไปได้นะครับ สิ่งที่มันเป็นความจริงนะครับ ที่มันเป็นเกิดขึ้นในวงการนะครับ กะ บ่ได้มองว่า อันนี้ผมบ่ได้มองว่าผมจะอิจฉาหยังเด้อ สำหรับศิลปินผู้หนึ่งนะครับ อันนี้ผมเอาความรู้ เอามาให้ประดับ ให้เป็นความรู้นะครับ ว่าภาคีเครือข่ายนะครับ เขามีสัญญา MOU กันอยู่นะครับ ก็เปิดสมอง เปิดโลก เปิดกระทัดกันนะครับ รอฟังความจริงแน่นะครับ บ่แม่นว่าสิอุปโลกน์กันขึ้นเด้อนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงเด้อครับ ที่ว่าศิลปินนี่ ผู้ใดมีสัญญาอยู่กับวงเก่านี่นะครับ อันนี้ถืกแท้ๆ พี่น้อง ถ้าวงเก่าเพิ่นสิเอาเรื่องเอาความนี่ครับ ว่าถ้าบ่ว่าผู้ใดก็แล้วแต่นะครับ ถ้ายังติดสัญญากับวงเดิมอยู่นี่นะครับ ไปไสก็ไปยาก ไปขึ้นวงใดก็ยาก มันก็เคยมีมาแล้วเนาะครับพี่น้อง มันก็เคยมีมาแล้วนะครับ นางเอกตัวน้อยๆ ของเฮานะครับ แต่เพิ่นก็ดีเด้ เพิ่นก็ยังกลับมาขอโทษขอขมา เพื่อจะไปหากินได้นะครับพี่น้องนะครับ เพื่อจะไปทำมาหากินได้ เพิ่นก็กลับมาขอขมาลาโทษกับบอสนะครับ แล้วเพิ่นก็ขอคืนสัญญาให้ เว้ากันดีๆ คนไทยเฮานี่มันบ่ได้ว่าใจจืดใจดำกันเด้พี่น้อง ไปลามาไหว้นี่ก็จบแล้ว มันมีแต่คนบ่นิสัยบ่ดีเท่านั้นล่ะครับพี่น้อง นิสัยสิใช้บ่ได้นะครับ กลุ่มใดที่ยุยงส่งเสริมอยู่ก็ โอ้ยเนาะ นะครับ มันน่าสมเพชเด้พี่น้อง ผมบ่ได้ว่าหยังดอก มันส่งเสริมยุยงส่งเสริมความบ่เป็นประเพณีไทย ความบ่เป็นจารีตประเพณีคองธรรมแหมครับ จาฮีตหมอลำ เพิ่นเฮ็ดมาจั่งใด ตะปูตะกูมาทำลายลงจั่งซี้ ผมก็ว่าผมก็ยอมบ่ได้คือกันล่ะพี่น้องนะครับ ก็ฝากไว้นี่เด้อพี่น้องนะครับ อันนี้ก็มาเว้ามาโสกันนะ บ่ได้ว่าให้ไผนะครับ นะครับ ถ้าผู้ใดว่าเลือดเนื้อฮ้อนโตก็แล้วแต่เขานะครับ พี่น้องนะครับ ถ้ามันถืกแทงตำใจก็ดิ้นยาวยาวออกมาโลดครับ เปล่งแสงออกมาเลยนะครับ พี่น้องนะครับ เอา เพราะว่าเฮาเป็นคนที่เว้าความจริงต่อสังคมนะครับ บ่ได้อุปโลกน์ บ่ได้มโนภาพว่าเจ้าของเป็นจั่งซั้น เจ้าของเป็นจั่งซี้ ผมก็บ่ได้เป็นคนดีประเสริฐเลิศเลอคือกัน เป็นมนุษย์นะครับ ที่ยังมีความโลภโกรธหลงนะครับ เช่นประชาชนทั่วไปนะครับ ยังบ่ทันได้ตรัสรู้นะครับ ยังทันได้เข้าไปนิพพานนะครับ เพราะว่าเฮายังอาศัยทางโลกอยู่นะครับ เฮาก็ได้แต่ทางธรรม พระธรรมเป็นที่เพิ่งนะฮะ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ครับ เป็นที่ตั้งเป็นที่พึ่งกับคนที่นับถือพุทธศาสนาอย่างแท้จริงนะครับ ส่วนพี่น้องผู้ใดนับถือพุทธ คริสต์ อิสลามก็แล้วแต่พี่น้องสิให้ความเคารพ ให้ความยึดมั่นยึดถือนะครับ ในการนับถือศาสนา ประเทศไทยเฮามันดีที่สุดแล้วนะครับ ในการโอเพนมากเลยครับ ในการเปิดนะครับ นั่นละกะผมมาบอกมากล่าวไว้นะครับ มานำเสนอว่า ให้พี่น้องได้มีความรู้ รู้นำกันไว้ ผู้ใดฮู้แล้วกะฮู้ไว้เนาะครับ ว่ามันเป็นจั่งซี้ล่ะ ฮู้ไว้นำกันนะครับ แล้วกะผู้ใดทันได้ฮู้เพิ่นก็สิได้เปิดโลกทัศน์ขึ้นนะครับ ว่า อ๋อ ภาคีเครือข่ายนี่มันเป็นจั่งซี้ มันมีข้อตกลง MOU กันอยู่ตั๊วนี่ เพิ่นก็สิได้รับรู้เนาะ เอาพี่น้อง จั่งใดก็แล้วแต่ สำหรับผู้ใดที่เข้ามารับฟังคลิปนี้แล้วก็กดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นความรู้ใหม่ๆ ให้กับแฟนคลับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ได้ประดับบารมีเสริมความรู้นะครับ อันความรู้นะครับ ถ้าเปิดโลกทัศน์ ถ้าเปิดสมอง เปิดรับรู้นะครับ รับฟังนะครับ มันก็สิเกิดประเทืองปัญญาเกิดขึ้นนะครับ พี่น้องนะครับ บ่ได้จมปลักนะครับ ว่าอยู่จั่งซั้นจั่งซี้ ละงมงายในสิ่งที่เจ้าของบ่เปิดโลกทัศน์เบิ่งนะครับ เป็นกบในกะลานะครับ พี่น้องนะครับ ก็สิเห็นดังที่พี่น้องเห็นแหละนะ เว้าแล้วกับพี่น้องเด้อ ตกแลงแล้วหากินข้าวเด้อ ข้าวแลงครับ หาแนวอยู่แนวกินสู่ครอบครัวเด้อครับ นะครับ สุขีมั่นเสมอมันคือเก่า อย่าสิไลลืมถิ่นพงพันธุ์พี่น้องเก่า อย่าสิไปย้องเชื้ออื่นว่าดี ครับ บุญนี้มีไว้นะครับ เก็บไว้ครับ มันบ่ได้แตกคือหน่อไม้นะครับ แตกกอนะครับ เอาเด้อพี่น้อง โจโจ้ พาเพลิน Official อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถืกอกถูกใจ แชร์เป็นประดับความรู้บารมี เป็นบุญบารมีเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ